สวัสดีทุกคน วันนี้พาวิก็จะพาทุกคนมาดูบริเวณ รอบๆบ้าน รอบๆบ้านของพาวินะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะทุกคน มีแดดนะคะ ดีมากเลย ทุกคนดูท้องฟ้าสิ ท้องฟ้าอเมริกานี่แบบ คือสว่าง เกลี้ยง <laughs> ไม่มีเมฆเลยทุกคน พาวิมากับน้องหมานะคะ น้องหมาของพาวินะคะลีโอไมโลนะ อันนี้เป็นสระน้ำที่บ้านพาวินะ ทุกคนแข็งเป็นน้ำแข็งเลย ขาวไปหมดเลยทุกคน น้องหมาพาวิก็ไปนู่นทางนู้นค่ะ อันนั้นบ้านเพื่อนบ้านนะทุกคน รอบๆค่ะทุกคน นี่ ประมาณนี้นะ น้องหมาทำธุระแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน private ค่ะ <laughs> จะเดินลงไปนะ โอ้ดูขาพาวิ ดู หมาพาวิเดินลงไปในบ่อน้ำทุกคน <laughs> อิลิโอ นั่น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 ดูนางดูนาง นู่นนู่นเฮ้ย นางไปทางนู้นเลย โอ๊ย ดูดูดูอ่ะไปอีกตัวนะทุกคน สนุกเขาล่ะทุกคน ตอนนี้พาวิเดินอยู่บนหิมะทุกคนมันก็จะยุบยวบนิดนึงนะ ดูดูนาง ทุกคนดูเกล็ดหิมะสิคะ ระยิบระยับโดนแดดสวยมากเลยทุกคนดู เรียกไม่ถูก ระยิบระยับ ระยิบยับ ระยิบระรับพาวิพาเดินคนรุยหิมะไมโลลีโอไมโลไปไหนมาไมโล where's Leo ทุกคนหมาพาวิหายไปอ้ามาแล้วค่ะ ไปไหนมา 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 เลียวไปไหนมา โอ้ยไปไหนมา โอ้ไม่โลไปไหนมาลูก โอเคโอเค โอเค ทุกคนเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า ตอนนี้พาวิ เดินอยู่บนสโนว์นะทุกคน มันก็จะจวบจวบจวบนิดนึง โอ๊ย ตาย นี่ทุกคน อันไหนแข็งมันก็เดินได้หน่อย ถ้าไหนมันไม่แข็งมันก็จะยวบลงไปทุกคน โอเค ไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า เพราะพี่เดินมาเหนื่อยมาก ทุกคนมานั่งกันดีกว่า เย็นตูดนึงค่ะ พาวิเหนื่อยมากพาวิเดินตามหาน้องหมา น้องหมาพาวิ ไปทั่วเลยค่ะ แล้วเขาก็ชอบ เล่นสโนว์มาก ทุกคนดู ทุกคนเห็นบรรยากาศไหม ฉ่ำมากแม่ค่ะ สโนว์อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านพาวินะ ที่พาวิให้ดู โอ้ยเหนื่อยทุกคนเดินตามน้องหมา โอเค ก็ในบ้านพาวิก็แถวบ้านพาวิก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะเป็นแบบแนว ชนบทนะของทางอเมริกา พาวิอยู่ตอนเหนือ พาวิอยู่โอไฮโอนะคะ ช่วงนี้ก็หิมะก็จะฉ่ำมากค่ะ โอ้ยเหนื่อยทุกคน <laughs> เดิน เดินเดินบน snow นี่เหนื่อยนะ ต้องใช้พลังเยอะทุกคน โอเคกลับมา บ้านพาวีนะ พาวีก็จะเลี้ยง มีเลี้ยงน้องหมา2ตัวนะ ก็คือลีโอกับไมโลนะคะ ตัวขาวลีโอ ตัวน้ำตาลชื่อไมโลนะ แล้วก็พาวีก็จะเลี้ยงไก่ด้วย ไก่พาวีก็เป็นไก่ไข่ทุกคนก็เอาไว้กินไข่เนาะ นางก็ออกไข่ทุกวันนะทุกคน พาวีก็กินแล้วก็ขายเพื่อนบ้านด้วยนะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็พาวีก็จะมีน้องแพะ2ตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงซัมเมอร์เดี๋ยวพาวีก็จะซื้อน้องแพะตัวเมียมานะคะ ก็ให้เขาแบบ เหมือน ให้เขามีลูกแล้วเราก็จะขายลูกแพะกันนะทุกคน อันนี้เป็นโครงการของช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึงนะ ว่าเราจะ plan กับสามีของพาวิว่าเดี๋ยวเราจะ เลี้ยงแพะเพิ่มแล้วก็ เพาะพันธุ์แพะ <laughs> ขายลูกแพะค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนชีวิต ชนบทอเมริกานะทุกคนดู หน้าหนาวก็จะหนาวหนาวทุกคน หิมะตกฉ่ำมงมาก แม่บ้านอเมริกา ทำกับข้าวกินเอง แล้วก็ช่วงหน้าร้อนเราก็จะปลูกผักด้วยทุกคน ปลูกผักกินเองนะคะ
เดี๋ยวจะไปเล่น
ไม่เลย